ผมชื่อมงคลครับ ชีวิตผมตั้งแต่เกิดมายังไม่รู้เลยครับว่า ผมชอบอะไร ต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิต ฐานะทางครอบครัว ก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับ เงินจะไปโรงเรียนก็แทบจะไม่มี และผมพึ่งอะไรได้บ้างล่ะ นอกจากกศน และครูกศนท่านก็เป็นคนใจดีครับ ชอบช่วยเหลือผมและเพื่อนๆอยู่เสมอ นี่แหละครับ ครูไอดอลของผม ครูเดชา
ครับ วันนี้เราก็มาเรียนมาสอนในอ้าวมงคลสวัสดีครับ มาเร็วมาเร็วเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
คุณครูคะ มงคลมาช้าทำไมคุณครูไม่ทำโทษมงคลล่ะคะ
ครูครับ
ครับ
ผมมาสายเพราะว่าผมไม่สบายครับครู
เหรอคะเหรอคะเหรอคะ
เอาเถอะเอาเถอะนักศึกษาครับ อย่าไปว่ากันเลยเนาะเพื่อนอาจจะไม่สบายจริง ๆ ก็ได้ ห้องเรียนเราก็มีกันอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารักกันนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับคำว่า introduce myself นะครับ จากศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยว่าการแนะนำตนเองครับผม นักศึกษาให้นักศึกษานะครับ ฝึกทักษะตัวเองโดยการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษครับ เริ่มที่ใครก่อนครับ
Hello teacher, my name is Serious.
Very good. Hello, teacher. My name is Paula.
It is my it มงคล
นักศึกษาครับรายวิชาต่อไปนะครับ เป็นรายวิชาสังคมศึกษาและหน้าที่พลเมืองนะครับ มงคลครับคำว่ารัฐธรรมนูญมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ธรรมนูญแปลว่าอะไร
กฎหมายมนุษยชาติครับ
<laughs> มงคลเธอคือปึกแท้
นางสาวสี
คุณครูคะหนูตอบได้ค่ะ คือกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยค่ะ
ผมจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกผมอีกต่อไป ฮัลโหลครับครูเดชาครูมีกีตาร์ให้ผมยืมไหมครับ
อ้าวทำไมเหรอมงคล อ๋อ เธออยากหัดเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับคุณครับ
นักศึกษาครับ อาชีพในฝันของนักศึกษา นักศึกษามีความใฝ่ฝันว่าอยากมีอาชีพอะไรครับในอนาคต
สีอยากเป็นคุณหมอค่ะ
เยี่ยมมากเลยนางสาวสีสุดยอดนะครับครูเป็นกำลังใจให้นะครับ
หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะครู
ว้ายฉันเป็นหมอฉันไปใส่พยาบาลคักๆโลดละเนาะ
ครูคะเลขหนึ่งอาชีพนะคะ ที่หนูอยากจะทำก็คือทำนาค่ะครู
อยากทำหน้าคือผู้เลี้ยงงูน้ำโหลด เชอะ
แล้วเธอล่ะมงคล รู้หรือยังว่าตัวเองอยากทำอาชีพอะไร
ผมอยากเป็นมือกีตาร์หมอลำซิ่งครับ
ผมรู้แล้วครับ ว่าคนเรามีมุมมองและความชื่นชอบที่ต่างกัน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือเป้าหมายของชีวิตครับ เพราะพวกเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ และใช้ชีวิตต่อจากนี้ให้มีความสุข และผมก็จะไม่หยุดที่จะเรียนรู้